สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive นะครับ วันนี้เราจะมา Review กับไมโครโฟน อ้าวไมโครโฟนเราไม่ได้ถือนี่อ้าวใช่นี้ก็ไม่ใช่ มันคือตัวนี้ครับ นี่คือ Boya Magic มาดูกันว่าไมโครโฟน Boya Magic ตัวนี้ที่เป็น stick แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถต่อเป็นแบบทั้งไมโครโฟนตัวนี้ แล้วก็ทั้งแบบ wireless นะครับ ซึ่ง wireless ก็คือไอ้ติ่งนี้ นี่นี่นี่ มันจะเป็นอย่างไรกับราคาเพียงแค่ช่วง สี่พันสามร้อย บาทครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ กับ Boya Magic ครับ ไมโครโฟนรุ่นใหม่ล่าสุด รองรับกับ สี่ อุปกรณ์ น้ำหนักเบามากนะครับ เพียงแค่ เจ็ด กรัมนะครับ แล้วก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Boya Central App นะครับ สแกนจากข้างบนได้ แล้วก็เวลาแกะนะครับ ที่จริงจะมีหูตรงนี้ด้วยนะฮะ ข้างในจะมีแค่กระเป๋าและก็คู่มือนะฮะ อ่ะ คู่มือที่ประกอบไปด้วย สาม เล่มนี้นะฮะ นี่ หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น Quick Guide นะครับ ซึ่งจะเป็นการบอกข้อมูลต่างๆ พร้อมกับให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง User Manual แล้วก็เป็นวิดีโอนะครับ รวมถึงวิธีการใช้งานนะครับ ซึ่ง Boya นั้นค่อนข้างที่จะให้ความสนใจ ให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้มากๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ก็จะเป็นใบเกี่ยวกับเรื่องของ Safety Guide นะครับ ความปลอดภัยล้วนๆ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวเครื่อง ซึ่งอยู่ในกระเป๋าแบบนี้ น่ารักเล็กๆ น่ารักนะฮะ แล้วก็เปิดมาปุ๊บ คุณจะเจอกับถุงห่อ ถุงห่อจริงๆนะครับ ก็ถุงห่อพวกนี้ก็จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากไมโครโฟนนะฮะ อันแรกนะครับ ไม่ใช่ไมโครโฟนครับ แรกเป็นขาสำหรับคนที่ใช้ เดสก์ท็อปนะครับ ก็จะมีให้ นะครับ อันนี้คือเป็นแบบไมค์บูมนะครับ เวลาที่เราจะใช้เราก็สามารถที่จะใช้ไมค์บูมแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันมี ยู เอส บี นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะเลือกจะใช้แบบไหนก็ได้นะฮะ นี่เสียบตรงนี้แล้วก็ไปออกตรงนี้เพื่อจะชาร์จไฟก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ชิ้นที่สามนะครับ อันนี้คือพอร์ต Lightning ไว้สำหรับคนที่ไม่มี iPhone ที่เป็น Type C นะครับยังใช้ Lightning อยู่ก็สามารถใช้ได้นะครับ สองอันนี้นะครับก็คือตัวกันลมครับ ก็ใช้กับไมโครโฟน ส่วนตัวนี้นะครับก็คือเป็น receiver แบบไร้สายนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ โดยที่เราสามารถกดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับเสียงได้นั่นเองครับ ก็จะเป็นตัวแบบเล็กๆน่ารักแบบนี้ครับ ส่วนอันนี้นะครับก็น่าจะเป็นถุงใส่แล้วก็ใส่ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งใส่ ยู เอส บี นั้นไม่ได้ให้มาเส้นเดียวนะครับ ให้มาเส้นทั้งเส้นที่สอง แล้วก็ตัวของ สามจุดห้า ถึง สามจุดห้า ครับ หลายคนก็คงงงว่า เอ้า พูดมาขนาดนี้พี่ แล้วตัวไมค์จริงๆมันอยู่ไหนนะฮะ อ่ะ ตัวไมค์จริงๆนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ คุณเห็นอันนี้ใช่ไหมครับ คุณแค่ดึงออกมานะฮะ นี่ ดึงออกมา มาอยู่นี่ครับ คือมันสามารถที่จะใช้งานได้ทั้งรูปแบบของ เอ่อ เป็นเดสก์ท็อปได้ที่บอกนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไอ้สองตัวนี้ยกขึ้นมานะครับ แล้วเป็นแบบไร้สายได้เลยนะครับ นี่เปิดประทุนเปิดเปิดแบบหืมเปิดเท่ฮะ นี่ นี่คือตัวมันนะครับ แล้วก็ปุ่มสามารถที่จะเช็คเรื่องของระบบตัวเปิดนะครับ เปิดทำงานได้ นี่แบบนี้นะฮะ แต่ว่าจะบอกว่าถ้าดึงออกเนี่ย มันก็จะตัดไฟไปเลยนะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัวที่เป็นไมโครโฟนแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสะดวกในการพกพานะครับ แล้วก็สามารถจะเลือกใช้ได้ทั้งแบบเสียบไปเลยจึ้ง แล้วก็ใช้เลยนะครับ เป็นไมโครโฟนแบบใช้คำว่าถือพูดแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นแบบเอาตัว wireless ออกมา แล้วก็ใช้ receiver ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้งานกันดีกว่าครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรตอนนี้เป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาและการแกะกล่องครับ สำหรับในเรื่องของการ pairing นะครับ ในอุปกรณ์มันก็จะมี สาม ตัวนี้ที่สำคัญนะครับ นั่นคือไมโครโฟน ตัวของ receiver ที่เป็น สามจุดห้า แล้วก็ receiver ที่เป็น ยู เอส บี C หรือจะเป็น Lightning นะครับ วิธีการนะครับ สมมุติว่าเราจะ pairing นะครับ อ่ะ สมมุติตอนนี้มันจับคู่นี้อยู่นะครับ เราจะ pairing กับมือถือทำยังไงนะครับ เราก็เอามือถือมานะครับ เสียบที่มือถือ ปึ้งนะครับ เสร็จปุ๊บ ตัวนี้มันจะกระพริบแบบนี้นะครับ กระพริบสองครั้ง พอกระพริบสองครั้งเสร็จปุ๊บนะครับ มีปุ่มด้านล่างตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดแช่ไว้ห้าวินาทีครับ มันจะดับ นะฮะ นี่เรากดแชร์ปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ทีนี้ไมโครโฟนของเรานะครับตอนนี้ไมโครโฟนปิดอยู่นะครับ วิธีการก็คือเรากดแช่ไปเลยครับ ให้มันขึ้นไฟกระพริบนะครับ พอขึ้นไฟกระพริบเสร็จปุ๊บเนี่ย สภาพตอนนี้ติดเรียบร้อยนะครับคือ ต่อและเรียบร้อยนะฮะ อ่ะนี่คือจบไปหนึ่งอันนะครับทีนี้มันก็จะมีต่อนะครับถ้าเราจะไม่ใช้ receiver ตัวนี้แหละเราจะใช้กับกล้องนะครับเราต้องทำอย่างไรนะครับ คือเราจะต้องทำงี้ครับหนึ่งกดปุ่ม ปุ่มมันจะมีสองปุ่มนะครับก็คือปุ่ม power และปุ่มปรับระดับเสียงนะครับกดตัวนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดค้างไปเรื่อยจนกว่าไฟกระพริบเหมือนกัน พอกดปุ๊บนะครับถ้ามันต่ออย่างนี้คือมันต่อแล้วนะครับคือตอนนี้มันรู้จักกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเอาอีกตัวหนึ่งมากดเนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมต่อกันเรียบร้อยนะครับก็วิธีการ pairing นะครับกับกล้องหรือว่าจะเป็นมือถือเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ครับไม่ยากแต่อย่างใด หลังจากที่เราได้แนะนำอุปกรณ์ไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรามาลองใช้งานกันดีกว่านะฮะวิธีการก็คือหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะถือแบบนี้แล้วก็ กดปุ่มนะครับเพื่อจะใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบไมค์ที่เป็นแบบนี้นะครับเราก็สามารถดึง ยู เอส บี ตัวนี้มานะครับเสียบกับอุปกรณ์อะไรก็ได้เช่น Osmo Pocket สามนะครับก็เสียบได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของกล้องนะครับตัวนี้ นี่ถ้าเป็นกล้องนี้นะครับวิธีการในการที่จะเสียบให้ได้นะครับ เราก็ต้องเอา ไปใส่ก่อนใช่ไหมครับหลังจากนั้นนะครับมันจะมี ตัวของสลักตัวนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะปลดออกมาได้นะครับเพื่อจะมีการเอาไปใช้กับเรื่องของฐานที่เป็นฐานของตัวนี้ครับ อ่ะขันมาปึ๊บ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 นี่หลุดมาแล้วนะครับเนี่ยก็ไปเสียบกับ ตัวของ นี้ได้เลย เสียบปุ๊บนะครับก็จะเข้ากันอย่างพอดีนะฮะ ถือว่าค่อนข้างที่ออกแบบได้ฉลาดนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะหมุนล็อกนะครับจากข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเพื่อให้เกิดความแน่นหนามากยิ่งขึ้นนะฮะสำหรับการเสียบกับกล้องนั่นเองครับแล้วเราจะเสียบกับกล้อง <laughs> มันจะใช้อย่างไรก็คงงงกันใช่ไหมครับว่าเอ้ยมันจะใช้กับกล้องยังไงอะถ้าสมมติว่ามันต้องใช้สายแบบนี้ นี่คุณอย่าลืมนะครับว่าในกล่องเนี่ยค่อนข้างให้อุปกรณ์มาเยอะพอสมควร ดังนั้นมันจะมีการให้ช่อง สามจุดห้า ถึง สามจุดห้า นะครับดังนั้นเราก็แค่เอาไอ้ตัวนี้ไปเสียบกับกล้องก็ได้นะครับในการ ใช้เป็น receiver นะครับ หรือถ้าสมมุติว่าเราจะต้องการให้อ่าตัวนี้เป็น wireless รับนะครับ ก็เสียบอย่างนี้ฟึบตึ๊บแล้วก็เอาตัว สามจุดห้า แจ็คนะครับ ไปเสียบนะครับ ซึ่งตัวแจ็คนั้นนะปกติมันก็จะให้มาอยู่ในกล่องนะครับ อยู่ในตัวของถุงอเนกประสงค์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเสียบกับกล้องได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีความกังวลแต่อย่างใดนะครับในเรื่องของการใช้งานก็คือสายตัวนี้นั่นเองครับอ่ะเราลองเสียบให้ดูนะว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะฮะตอนนี้เราแกะสายมาเรียบร้อยนะวิธีการนะครับ คือเราต้องกดเปิดก่อน กดเปิดจากด้านข้างตรงนี้นะครับ แล้วอย่าลืมไปชาร์จไฟด้วยนะอ่ะเสร็จปุ๊บเปิดนะครับ แล้วเราก็ต้องเปิดใหม่ แต่ทีเนี้ยเราจะเสียบนี้ก่อนนะครับ เสียบให้มันใช้งานได้กับตัวแจ็คของกล้องนะครับกึดแล้วก็เสียบปึ๊บแล้วก็เปิดกล้องนะครับอันนี้เราเปิดกล้องเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าไมค์เรายังไม่ได้เปิดนะครับ วิธีการเปิดไมค์นะครับ ในตัวนี้ก็คือกดค้างไว้ กดค้างเสร็จปุ๊บนะครับ เราเอา receiver ของเรากลับมาใส่ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ receiver ของ Type C มานะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดสมมติกดแล้วนะครับแล้วยังไม่ต่อเนี่ย เราก็ลองกด pairing ดูก่อนนะครับ ว่ามัน pairing ติดไหมนะครับอ่ะกดค้างไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ ว่าเฮ้ยจะให้ pairing ยังไงนะครับ ถ้ามัน pairing ติดนะครับ ไฟมันจะเป็นสีน้ำเงินไม่กระพริบนะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าเอ้ยติดแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะครับ นั่นก็คือโหมดแรก แต่ว่ามันจะมีโหมดสองอยู่นะครับอ่ะสมมุติว่าเราไม่ใช้งานละกล้องนะครับ เราจะใช้งานกับมือถือจะทำยังไงนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวญาติวางไว้ก่อนชั่วคราวนะครับ ตอนนี้ดึงออกมาปุ๊บปิด receiver ก่อน พอปิดปุ๊บนะครับ มันก็จะไม่กระพริบแล้วแบบนี้นะฮะพอออกไป ต่อไปเราจะใช้กับมือถือนะครับ ถ้าใช้กับคอมก็แค่เอาไอ้ตัวนี้กลับไปนะครับ ตัวนี้กลับไปแล้วก็ไปเสียบเป็น Type C หรือว่าเป็นช่องเสียบหูฟังนะครับ ก็ได้นะครับ ถ้าคอมรองรับนะครับ ก็จะเรียบร้อย อย่าลืมนะครับ มันมีตัวกันลมให้สองตัวก็คือแบบนี้นะครับ แบบนี้แล้วก็ที่เป็นแบบโฟมนะครับ ก็จะสามารถใช้ได้ แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะใช้กับอุปกรณ์มือถือละจะทำไงนะครับ ก็ตัวมันนะครับ จะมีลักษณะที่เราสามารถที่ดึง Type C นะครับ ออกมาด้านด้านหลังนะครับ จากนั้นเรามือถือของเรามาเสียบนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้กับ Osmo Pocket สาม ได้นะครับ จากนั้นเปิดมานะครับ ข้างในจะมีไมโครโฟนมาให้สองตัว หยิบมาตัวหนึ่งครับ เอาตัวนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าหยิบตัวนี้เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ไมโครโฟนของตัวด้านล่างได้เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ พอใช้เสร็จปุ๊บด้านหลังนะครับ คุณจะมี ไฟขึ้นแค่ดวงเดียวอีกดวงหนึ่งเป็นกระพริบนะครับหมายความว่า มันใช้ได้แค่อันเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดกล้องนะครับ ถ้าเป็น มือถืออย่าง Samsung นะครับ เปิดกล้องเข้าโหมด Pro นะครับ มันจะขึ้นเป็น ยู เอส บี แบบนี้ได้เลยนะครับ คือมันสามารถที่จะเสียบได้โดยตรงนะครับ แต่ว่าถ้าลองกับมือถืออีกค่ายหนึ่งนะอ่ะผมให้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็น vivo แล้วกันเนาะนะครับ vivo ก็จะ เข้าโหมดเดียวกัน แต่ไม่ใช่โหมด Pro นะ คือ vivo อ่ะเราสามารถเสียบปุ๊บ และเข้าโหมด ธรรมดาได้เลยนะครับ ในส่วนของวิดีโอครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดไปที่ตั้งค่า แล้วก็เลือกเป็นการพ่วงต่อนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย คือตอนนี้มันใช้ไมโครโฟนตัวนี้แหละ ปึ้มนะครับ เนี่ยก็สามารถที่จะอัดได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของ โหมด Pro มันจะมีกราฟขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน อ่าโหมด Pro ตัวนี้จะไม่มีกราฟของเสียงนะครับ แต่ว่าไมโครโฟนเราสามารถที่จะเลือกได้อยู่นะครับ แบบนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ก็เรียกว่ามันอเนกประสงค์มากนะครับ นี่คือสามโหมดตัวอย่างนะครับ และโหมดที่สี่ อ่ะจะถือสัมภาษณ์เลยนะครับ แบบนี้ นี่ แล้วก็เอาใส่ตัวของกันลมดีๆสักอันหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะใส่ได้นะครับอ่ะใส่นี้ก็ได้ นี่ก็ถือเป็นไมโครโฟนสัมภาษณ์ไปเลย ก็สามารถทำได้นะครับ ก็เลยเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นสัมภาษณ์แล้วก็สัมภาษณ์โดยใช้ที่เราเป็นพิธีกรนะครับ หรือว่าออกภาคสนามเนี่ย ก็สามารถที่จะแยก channel ได้อย่างชัดเจนนะครับ นี่ก็คือลักษณะของการที่มันสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้หลากหลายตามความเหมาะสมของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของตัวอย่างว่าเสียงที่ออกมาของตัว Boya Magic นั้นนะเสียงจะเป็นอย่างไรกันครับ นอกจากในเรื่องของคุณภาพต่างๆที่เราได้ทดลองไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือแอปพลิเคชันนั้นนะเราสามารถที่จะเอาไมค์ของ Boya นั้นนะต่อกับตัวเครื่องนะครับ เพื่อจะเป็นการพ่วงนะครับว่าเอ้ยสามารถที่จะดูเรื่องของแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอเสียบปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ requirement ต่างๆนะครับ คือเราสามารถที่จะใช้อัดเสียงได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ถือว่าค่อนข้างอเนกประสงค์นะครับในการใช้งานมีระบบ เอ เอ็น ซี นะครับ พอเรากดนี้ปุ๊บเนี่ยไมโครโฟนนะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าอย่างนี้ก็คือจะเป็นระบบปกติ แต่ถ้าเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือจะเป็น เอ เอ็น ซี เราสามารถกำหนดนะครับว่าจะเอาเป็นแบบไหน strong หรือว่าเป็นแบบ weak ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่แนะนำว่า strong ไปเลย การบันทึกนะครับก็สามารถที่จะเป็น mono หรือ stereo ได้นะครับ ถ้าเป็น stereo ก็คือเราเอาอีกข้างหนึ่งแล้วเป็น เพื่อนเรานะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ มีโหมด safety ด้วยนะครับ นี่ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำเป็น ที เอ็กซ์ Mute นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้ครับ Transfer Mute แล้วก็สามารถที่จะปรับเรื่องของอ่าเสียงต่างๆนะครับ Equalizer ก็สามารถทำได้นะครับ รวมถึงในเรื่องของ Indicator แล้วก็การเปิดปิดอัตโนมัติ Speaker อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในเรื่องของการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับอ่ะในกรณีที่ตอนนี้เราต้องขออนุญาตจริงๆว่าเราต้องเอาออกมาทั้งคู่นะครับ หรือว่าเอ็นนึงจะใส่ไว้ในไมโครโฟนตัวนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะครับอ่ะสมมติเราใส่ไปในนี้แล้วกันเนาะแล้วเราก็กดให้มันทำงาน โดยปกตินั้นอ่ะมันจะทำงานโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับกดติดปุ๊บนะครับ แล้วก็ต่อติดอัตโนมัตินี้ครับ เราสามารถที่จะทำการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับ ได้หมดเลยนะครับ จากตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะทำได้สมบูรณ์นะครับ ส่วนตัว receiver ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตกันในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้ามันรองรับนะครับ หรือว่าเราจะเสียบตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวของมือถือเพื่อจะอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่ทำได้นะฮะก็เรียกได้ว่า Boya Magic นั้นนะมีจุดเด่นที่ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยใครที่คิดว่าอยากได้ไมโครโฟนที่เรียกว่าราคาก็อยู่ในช่วงสมเหตุสมผลอุปกรณ์เต็มพิกัดเปิดมาปุ๊บได้กระเป๋ามาทั้งใบอย่างนี้ ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันดีกว่านะครับสำหรับ Boya Magic ตัวนี้กันครับ อันนี้นะครับเรากำลังทดลองกับไมโครโฟน Boya นะครับรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งอันนี้มีขนาดที่เล็กมากนะครับ เล็กเพียงแค่นี้นะครับ ตอนนี้เราเปิดเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือเป็นการลดเสียงรบกวนนะฮะแต่ว่าถ้าเรากดอีกทีหนึ่งให้ไมค์เป็นสีฟ้าปึ้งเนี่ยก็จะมีเสียงเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าจะเป็นการอัดแบบรูป vlog อะไรประมาณนี้แนะนำว่าเอา เขียว ดีกว่าครับ สีเขียวนั้นจะเก็บรายละเอียดเสียงของคนทำได้ดีกว่ามากครับ สำหรับนี้นะครับก็เป็นการทดลองที่เป็นไมโครโฟนนะครับ เป็นการถือแบบนี้นะครับ ซึ่งที่จริงนั้นนะมันก็จะเพิ่มความสะดวกสำหรับคนที่ใช้การกล้องเพราะอะไรไหม เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีไอ้ช่องเสียบเนี่ยครับช่องเสียบใหม่นะครับ เป็นแบบนี้ก็เลยทำให้เราสามารถจะเสียบได้ เราก็ยังสามารถเสียบชาร์จแบตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่เงื่อนไขเดียวก็คือเวลาเราใส่เนี่ยจะต้องเอาไมค์ด้านบนนั้นใส่อยู่นะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ทำงาน แล้วก็สำคัญก็คือมันจะมีปุ่มนะครับ ตรงนี้ซึ่งเราสามารถจะดูได้ว่าตอนนี้เสียงเป็นแบบ noise cancelling หรือยังนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่ามันเป็น noise cancelling แล้ว แต่ถ้าจะเป็นอีกสีหนึ่งคือสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ อีกอย่างหนึ่งครับ มันเป็นปุ่มที่สามารถ stop ในเรื่องของการกดหยุดคลิปได้ด้วยนะครับ ก็สามารถกดแตะที่เดียว เห็นแบบนี้นะครับ Boya Magic นะครับ ก็จะมี Battery ที่เรียกว่าค่อนข้างอึดนะครับ สามารถใช้งานได้สุด หก ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้ารวมกับเคสนี้นะครับ จะใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ ชั่วโมง ก็เรียกได้ว่านานพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัวนี้นั้นก็เป็น receiver ก็ไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟเพราะเสียบกับมือถือก็ชาร์จไฟได้เลย ยกเว้นไอชิ้นนี้ที่คุณจะต้องเสียบชาร์จไฟแยกต่างหากนะครับ ก็จะใช้งานได้ราวๆประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของการ Review Boya ตัวไมโครโฟนรุ่นใหม่ชื่อว่า Magic นั่นเองครับ ก็แน่นอนครับว่า หนึ่ง ตัวนี้เป็น stick นะครับ สามารถที่จะเสียบกับกล้องหรือเสียบกับคอมในลักษณะของการทำเป็นแบบไมค์เพื่อเป็นการใช้กับเว็บแคมเสียบกับคอมพิวเตอร์ผ่าน ยู เอส บี Type C ซึ่งแน่นอนครับไอตัว ยู เอส บี Type C คือตัวนี้นะครับเป็น dongle แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานกับกล้องนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเสียบกับกล้องตัวของที่ผมใช้ประจำนะครับ Sony แซด วี หนึ่ง นะครับ เป็น สามจุดห้า ถึง สามจุดห้า นะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ดี นี่ก็คือคุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า Boya ก็จัดเต็มกับเรื่องของการปรับรูปแบบได้ทั้งหมด สี่ รูปแบบด้วยกัน ใช้งานไมโครโฟนก็ได้ เอาออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ เสียบกับกล้องก็ได้ เสียบกับคอมก็ได้ แล้วก็แน่นอนครับว่ามันทำได้แบบนี้เพราะว่าในเรื่องของตัวนี้เป็น modular นั่นเองครับ กับราคาแค่นี้ผมคิดว่า เอ้ย ใครกำลังมองหาไมโครโฟนที่ดีอยู่ มันก็ไม่ควรจะพลาดแล้วล่ะ แล้วก็ใช้งานค่อนข้างง่ายด้วยเช่นเดียวกันครับ กับราคาแบบนี้ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ไปติดต่อกับตัวแทนจำหน่ายของ Boya ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ หรือว่าหน้าร้านทั่วไปนะครับ ก็สามารถที่จะไปดูตัวจริงได้แล้วตั้งแต่วันนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้ พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวไหนนั้นรอติดตามชมในช่องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน Facebook dot com slash biggliveblog เช่นเคยครับ